เนื้อย่าง ep.1
ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆ นี่เป็นเทศกาล ออกไปเลยไป ออกไปไกลๆ
กล้ามเขา
เหมือนอะ เหมือนเป็นเก๊เหรอ
อีอ๋อ ไปอ่ะพ่อ
ขอโทษนะคะ
น้ำแข็ง แล้วก็ตักแม่ถังหนึ่งเอามาสองถัง
อุ้ย จมูกว่าลอยแรง น้ำผักว่าอะไรนะ
ไลน์ย้ำหาพ่อหน่อย บอกว่าแฟนจะเลื่อนตำแหน่ง
โอเค ตำแหน่งเป็นไร เขาเป็นทหารนะ ไม่ใช่ตำรวจ
ตำรวจ
มั่วแล้ว เขาเป็นทหารค่ะ เขาเป็นทหาร ไม่ใช่ตำรวจ
ตีถ้วยได้ผมเป็นทหาร ฉันเอาชื่อเข้ามาแล้ว ฉันเอาชื่อเข้ามาแล้ว
ลูกจะรีวิว
นวดลึกเกิน
หมอนวดจากภูเก็ตค่ะ หาด
จากภูเก็ต จากภูเก็ตด้วย
อุ้ย หุ่นพี่เบนน่าดูเลย
พอแล้วค่ะ พอแล้ว
อุ้ย นมใหญ่มากเลยแม่
ใหญ่กว่ากูอีกเนาะ
จะอะไรนะ ใครนะ
สรุปว่าหนุ่มได้ลูกสาวคนใหม่จบ
มาเชียร์ค่ะ ลูกสาวคนใหม่
เชิด
อีนางนกต่อ
ถ้าไม่ไป
มึงถามดิ อีนกจะโดนกูตี๋ทำไมอีรอด มึงถามมานี่ มันจะโดนกูตี๋แล้ว
วันนี้มันเป็นแบรนด์แอมบาสเดอร์ละ
เออ
อีวันนี้โดนกูตี๋หมดอะ
แล้วไม่เป็นนางนกต่อนี่
ไม่ค่ะ บอกว่าอย่างก็ ถ้ามึงไปฮ้องอีนั่นนะ จะตี๋กูนะอี
แล้วมึงก็ฮ้องผิดคน กูตี๋ผิดคน อีควาย
เอาไม่รู้อะ
อันกูกับมึง กูกับมึงแล้วคบกั๋นเลย กิ๊กว่ามึงเอาผัวกูนะ จบละ บ่ได้เอาจะใด อีตุนมันบอกว่ามึงเอาผัวกูไป กูบ่ฮู้ แต่มันบ่ฮับโทรศัพท์กู ถ้ามันไปกับมึงปุ๊บ กูก็บ่คบมึงเลยอีกิ๊ก มึงมันตอแหล
แล้วผัวนักเลยอี
จบเลย จบ แค่นี้แหละ จบ จบ จบ
มันโทรแล้วค่ะทุกคน มันโทร
แม่เลี้ยงคนสวย
แล้ว อีกิ๊ก มึงควรกลับแล้ว เพราะมึงเฒ่าขนาดนั้น มึงควรจะพักผ่อนได้แล้ว กูอยู่ 213 แล้วอีตูนก็เฒ่าเหมือนกับมึงอะ ควรจะพักผ่อนด้วยกั๋นได้แล้ว
มายา
แล้วผัวกูอะ ผัวกูอะ มันต้องก๋าน ต๋อนนี้กูบ่ต้องก๋านแล้ว กูแค้นมันมากเลยมาเดี๋ยวเนี้ย ไอ้น้อยๆ นะ กูแค้นมันมากเลยมาเดี๋ยวนี้ กะเขาว่ามันว่าไปกับมึงทื่อๆ อีกิ๊ก มีแต่คนว่ามันไปกับมึงทื่อๆ แล้วมาเดี๋ยวเนี้ย กูบ่ฮู้ กูก็อยู่ของกูจะเนี่ย แต่ถ้ามึงจะเอาคนตี้กูใค่ได้ไปกับมึง กูก็บ่ได้ว่า เออ แต่กูกับมึงอะขาดกั๋นต๋านะจบ
ค่ะ คืนนี้
มึงมาเลย มึงมา 213 เลย เออ เดี๋ยวกูรอต๋านะจบ เฮ้ย
ว้าย ผู้ชายบิดรถหนี ผู้ชายบิดรถหนีแล้วค่ะ
อันดับแรกค่ะ เอาทองไปจำนำก่อนเลยค่ะ
อันนี้คือจำเลยที่สองนะคะ เขาเรียกเงิน 10,000 บาท ทำไง
กระโตน ฉันไม่รู้เรื่อง
เน็ตไอดอลสาวชื่อดัง รองจากเจนนี่
เนาะ แสดงนะ
เลี้ยงดูมึงได้ แต่ว่ามึงอย่ามาแย่งความรักจากผัวกู กูชื่อปาก
ใครเจ็บเรื่องชื่ออะไรวะ
คุย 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 คุย
แปลงเลย
โอเค ก็แม่หน้าประจายจะนั่นเตอะ
แรงมาก อีดอก
ก็แม่หน้าประจายจะนั่นเตอะ จบไปเลย
แต่กูก็ไม่เคยขาดนะ
แต่หนูจะเอาเขา
ไม่ได้
อย่าเลย
เขาเป็นของกู
อย่าเลย อย่าเลย
แล้ว
ขอโทษนะคะ อันนี้พระหลวงเข้มแข็งค่ะ
อย่า
แล้วคนอื่นที่มึงจิกอะ ทำไมไม่เอาเลย เออ ไปนั่งตักเขาขาโต๊ะเขายัง
โดนบอกว่า
ยังไงแม่
โง่